ก่อนที่เธอจะหายไปในป่าเมื่อ5 ปีก่อน ไม่มีใครเชื่อว่ามีจดหมายนั้น ไม่มีใครเชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แม้แต่ตูการเอง เขาแน่ใจว่าเธอไม่มีทางรอดจากป่าลึกดับนั้นได้ แต่จดหมายนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาต้องกลับมา และครั้งนี้ เขาจะเข้าไปให้ถึงจุดที่เคยกลัวที่สุด เช้าวันต่อมา การออกเดินทางพร้อมกล้องถ่ายรูปคู่ใจ กระเป๋าเป้หลัง และความลังเลที่ฝังแน่น เขานั่งรถสองแถวเข้าไปยังอำเภอเล็กๆ แล้วต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าไปยังหมู่บ้านริมป่า ที่ไม่มีชื่อในแผนที่ คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่พูดอะไรมาก แค่เหลือบตามองเขาผ่านกระจกแล้วพูดว่า ไม่ค่อยมีใครไปที่นั่นแล้วครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ คืนพระจันทร์แดงดักนี้ ไม่ค่อยดีหรอก เส้นทางลูกรังแคบๆเลาะผ่านเนินเขาและลำธารที่แห้งขอดหมอกบางเริ่มปกคลุมเมื่อเข้าใกล้หมู่บ้าน เสียงจักจั่นเงียบลงอย่างน่าประหลาด เมื่อเขามาถึง เขาเห็นบ้านไม้หลังเล็กๆ เพียงไม่กี่หลังเรียงกันอยู่เงียบๆ ไม่มีเสียงผู้คน